อ่ะตอนนี้มาดูข้อที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าให้กลไกปฏิกิริยามาเป็นดังนี้นะ โดยตัวเนี้ยมันมีสองขั้นคือขั้นเร็วกับขั้นช้า เขาถามว่ากฎอัตราเนี่ยคืออะไร เออ เพราะฉะนั้นมันมีหลายขั้นตอนใช่ไหม เราก็ต้องเริ่มจากขั้นช้าก่อนใช่ป่ะ เออ เป็นเป็นปฏิกิริยาที่มีกลไก พี่บอกว่าจากขั้นช้าของพี่เนี่ย อันนี้สมมุติว่าเป็นขั้นที่สอง อันนี้เป็นขั้นที่หนึ่งแล้วกันนะครับ พี่บอกว่าจากขั้นสองนะครับ จากขั้นสอง กฎอัตราก็จะเป็น R เท่ากับ K นะครับ เค สอง ก็ได้นะ คูณกับความเข้มข้นของสารตั้งต้น ยกกำลังสัมประสิทธิ์หน้าโมลได้เลยนะ จากขั้นช้า ก็เป็น ไอ ทู ยกกำลังสอง แล้วก็ เอช ทู ยกกำลังหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดูว่ามันติด intermediate หรือเปล่า อย่างข้อนี้มันติด intermediate ก็คือตัว สอง ไอ หรือว่า ไอ โอดีน นั่นแหละนะครับ พี่เลยบอกว่าเนื่องจาก I เป็น intermediate นะครับ ต้องแปลงรูป แปลงรูปก็คือโดยใช้ขั้นที่หนึ่งนั่นเองนะครับ พอขั้นสองโดนใช้ไปแล้วไง ก็ต้องใช้ย้อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นหนึ่งเนี่ยเราก็เขียนให้มันอยู่ในรูปของ K ก็เป็น เค หนึ่ง มีค่าเท่ากับ เอาความเข้มข้นของ product หารสารตั้งต้นนะครับ ยกกำลังด้วยสัมประสิทธิ์หน้าโมล อย่างข้อนี้ product เป็น I ก็ยกกำลังสอง อีกอันหนึ่งก็เป็น ไอ ทู นะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็ย้าย intermediate นะครับ ให้มันอยู่ในรูปของตัวแปรของเราเพียงตัวเดียวก็คืออยู่ในรูปของ I เฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็ตวัด ไอ ทู ไปคูณกับ เค หนึ่ง ก็จะได้เป็น เค หนึ่ง คูณกับ ไอ ทู นะครับ เท่ากับอะไร I กำลังสอง หรืออีกในหนึ่งก็คือ I กำลังสองก็เท่ากับ เค หนึ่ง คูณกับ ไอ ทู นั่นเองนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องถอดรูทนะครับ เพราะว่าไอตัวเนี้ยมันเป็น i กำลังสองอยู่แล้ว ตัวนี้ก็เป็น i กำลังสองนะครับ เอาค่านี้เนี่ยไปแทนได้เลย พี่ก็เอาค่าเจ้าเนี่ยปั๊บไปแทนค่าในตรงนี้นะครับ เออก็เลยบอกว่าแทนค่าก็จะได้ r เท่ากับ เค สอง คูณกับ เค หนึ่ง ไอ สอง นะครับ ทั้งเทอมเนี่ยคือ i กำลังสองนะครับ ทั้งเทอมเนี่ยนะ แล้วก็คูณกับ เอช ทู เสร็จแล้วย้าย k กับ k มาอยู่ด้วยกัน เอาไปคูณในวงเล็บทั้งหมดก็กลายเป็น เค สอง คูณ เค หนึ่ง ตัวนี้ก็เป็น ไอ ทู แล้วก็ตัวนี้เป็น เอช ทู นะครับ ไม่ว่าจะมีกี่ k เราก็ปัดให้มันเป็น k เดียวนะครับ อาจจะใส่ k prime ด้านบนหัวก็แล้วแต่นะครับ อ่ะ รูปย่อเป็น k prime เลยก็ได้นะครับ ก็เป็น ไอ ทู แล้วก็ เอช ทู มีกี่ K ก็รวมเป็น K เดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอสัญลักษณ์ที่รวม K เนี่ยอาจจะเขียนเป็นพามอยู่บนหัวหรืออาจจะเขียน K เปล่าๆก็ได้นะบางคนน่ะนะครับเออเพราะฉะนั้นนี่คือกฎอัตราของข้อนี้เราก็เอาค่าเนี้ยไปตอบในช่องว่างนะครับ ก็จะกลายเป็น R เท่ากับ K คูณกับ I กำลังสองแล้วก็ เอช ทู นะครับใส่เป็น K พามก็ได้นะครับ เรียบร้อยครับสำหรับเฉลยข้อนี้